สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะ บทความที่นำมาฝากนะคะ จะเป็นข่าวเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ มาจาก The Guardian นะคะ Weekly นะคะ ก็ฉบับนี้นะคะ ฉบับวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยเนื้อหาวันนี้จะมีภาพประกอบน่ารักมากเลย ใครที่ชอบดูสัตว์ทะเลชอบดำน้ำนะคะ ก็จะเป็นบทความอันนี้นะคะ สองหน้า เอ สี่ นะคะ โดยที่มองเห็นเนาะ มองเห็นเนาะ บางทีเราก็ไม่คุ้นกับกล้องอะ แน่ใจว่ามุมมันยังไงอะ โอเค นี่นะคะ ก็คือเป็นบทความนะคะ เดี๋ยวค่อยซูมให้เห็นรูปหน้าน้องๆอีก อีก อีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าบทความชื่อเรื่อง Hidden Gems Underwater Forests Could Help Tackle the Climate Crisis นะคะ ก็คือเป็นการพูดถึงเรื่องปัญหานะคะ เรื่องโลกร้อนหรือโลกรวนนั่นเองนะคะ ว่าจะจัดการด้วยอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งใน เอ่อ episode ก่อนๆหน้านี้ก็ได้มีการพูดถึงนะคะ ว่าวิธีการลดเรื่อง carbon footprint หรือ carbon emission เนี่ย หรือ จี เอช จี gas เนี่ย ทั้งหมดเนี้ย ส่วนหนึ่งเลยก็คือการให้มีการปลูกป่าเนาะ เพื่อจะเป็นตัวที่คอยเก็บกักตัวคาร์บอนไว้นะคะ ไว้ในตัวรากของมันที่อยู่ข้างล่างเนาะ ทำให้มันไม่ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงเรื่องการปลูกป่ารักษาป่าต้นน้ำกันนะ ซึ่งเป็นป่าบนบกหรือแม้แต่อาจจะพูดถึงป่าชายเลนต้นโกงกางต่างๆนะคะ ที่ก็มีศักยภาพในการดูดซับคาร์บอนไว้นะคะ วันนี้เราจะมาลงใต้ทะเลค่ะ เราจะมาลงทะเลไปดูน้องๆนะคะ น่ารักนี่นะคะ ตามรูป นี้นะคะ ก็มีทั้งม้าน้ำใช่ไหมม้าน้ำทะเลมีน้อง น้องปลา น้องตัวอะไรวะ <laughs> น้องแมวน้ำ น้องแมวน้ำอะไรอย่างงี้นะคะ เขาบอกว่าเขาพูดถึงว่าให้มารู้จักกับสาหร่ายเนาะ ป่าใต้ทะเลบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็วันนี้ตัว keyword หลักๆเลยคือตัวสาหร่าย kelp นะคะ ที่คิดว่าคนสายสุขภาพต้องคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ กับสาหร่ายชนิดนี้ที่เป็นสาหร่ายสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ที่เรียกว่ามีคุณค่าอาหารสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่อเหมาะกับการลดน้ำหนักหรือว่ากินอาหารที่ไม่มีพวกเอ่อการ process อะไรปรุงแต่งเยอะมากมายนะคะ เขาก็พูดถึงว่าเนี่ยตามรูปเนี่ยรูปที่เกิดรูปที่เอามาโชว์เนี่ยนะคะ เป็นรูปที่เขาไปว่ายน้ำสำรวจนะคะ ป่าสาหร่ายทะเลนะคะ ข้างล่างนะคะ ในรูปนี้นะคะ ซึ่งว่าดูว่าสุขภาพของมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย รูปนี้มันมาจากทางใต้ของแคลิฟอร์เนียนะ อานาคาปาไอแลนด์นะคะ ก็เป็นป่า kelp นะคะ ป่าสาหร่าย kelp เลยนะคะ แล้วก็เขาก็ไปดำน้ำดูนะคะ ในเรื่องของอัตราการเติบโตต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็ ก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วป่าไอ้พวกแบบตัวตัวพวกเนี้ยตัวสาหร่ายเคลหรือสาหร่ายอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่เติบโตเร็วมากที่สุดชนิดหนึ่งของที่มีอยู่บนโลกใบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันก็ มันก็ยากที่จะเรียกว่าติดตามผลของการเติบโตแล้วก็เรียกว่าติดตามสุขภาพป่า ของป่าสาหร่ายทะเล เพราะว่าเขาบอกมันมันวัดยากมากนะคะ โดยที่โดยที่หากจะใช้พวกดาวเทียมเนี่ยแบบส่องออกมาเพื่อจะวัดอย่างเงี้ยมันมันดูวัดยากนะคะ ทำให้เนี่ยการติดตามผลของการเติบโตติดตามสุขภาพของป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์แค่ไหนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ คือดร.อัลเบิร์ตนะคะเพซาเพซาโรโดนาเนี่ย จาก University of Western Australia เนี่ยเขาก็พูดนะคะว่าจริงๆแล้ว ตัวป่าพื้นที่ป่าสาหร่ายทะเลที่อยู่ข้างใต้มหาสมุทรทั่วโลกของเราเนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ คือเขาบอกว่าตอนนี้ป่าใต้น้ำเนี่ยมีขนาดกว้างถึง หก ล้านถึง เจ็ดจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตรเลยนะคะ เราจะนึกไม่ออกว่ามันใหญ่แค่ไหน แต่เขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่เท่าๆกับป่า แอมะซอนนะคะ ของที่บราซิลเลย ของที่แอฟริกาอเมริกาใต้เลยนะคะ ก็อันนี้คือเป็นพื้นที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถ เอ่อทำหน้าที่นะคะสำคัญนะคะในการเป็นตัวดูดซับคาร์บอนนะคะ ดูดซับสารเรียกว่าเรียกว่าตัวพวกคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกสู่ชั้นบรรยากาศได้นะคะ ในลักษณะเดียวกันนะคะ กับป่าที่ไฟพูดไปตอนต้นนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังต้องการเหมือนการ เอ่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่าเราเราเราพอ ประเมินได้ว่ามันสามารถดูดซับได้แต่คำถามคือในระยะ long term ในในระยะยาวๆเนี่ยความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนเนี่ยของป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยมันจะทำได้เหมือนป่าบนบกไหม เพราะว่าป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะขาดระบบรากเนาะที่จะเป็นตัวการสำคัญหรือตัวที่ใช้ในการล็อกในการกักเก็บคาร์บอนไว้ภายใต้ผืนดินนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่เรารู้จักกันในป่าต้นน้ำเนี่ยหรือแม้แต่ป่าโกงกางเนี่ยมันก็มีรากอยู่ในผืนดินเนาะคือคืออยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะกักเก็บคาร์บอนไว้ภายใต้ผืนดินด้วยระบบรากนั่นเองนะคะ งั้นตรงนี้ยังเป็น question mark อยู่ว่าแล้วป่าสาหร่ายทะเลจะทำทำได้ดีขนาดไหนนะคะ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเนื่องนอกเหนือจากเรื่องของประโยชน์ในเรื่องของการที่ช่วยกักเก็บคาร์บอนแล้วเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงต่อมานะคะว่า ป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยมันก็เป็นนอกจากเป็นเรื่องของการช่วยลดโลกรวนหรือโลกร้อนแล้วในเรื่องของการกักเก็บคาร์บอนเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยนะคะแล้วก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่หลบภัยแล้วกันของสัตว์ใต้ทะเลเล็กๆต่างๆที่หนีจากผู้ล่านะคะนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็พูดว่านอกเหนือจากประโยชน์เรื่องของคาร์บอนแล้วเนี่ย ลดโลกร้อนเนี่ยมันก็ยังเป็นพื้นที่นะคะเป็นเป็นบ้านนะคะของสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างน้องๆสอง สองตัวนี้นะคะ ที่โผล่มาเนี่ยก็สัตว์เล็กๆนะคะที่เขาก็คอยจะแอบอยู่ภายใต้ภายในป่าสาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็จะคอยเรียกว่าหาอาหารเป็นแหล่งอาหารแล้วก็หลบจากผู้ล่าไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่นะคะของเขานะคะ แล้วก็นอกเหนือจากเป็นอาหารนะคะของ เขาก็บอกว่าเป็น เป็นพื้นที่ที่เอาไว้หลบจากปลาวาฬ เรียกว่าวาฬเพชฌฆาตอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็น เป็นพื้นที่สำหรับ เอ่อ ลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหนึ่งด้วย แล้วหลังจากนอกจากนี้เนี่ยเห็นได้ว่าปัจจัยที่สองเนี่ยที่ว่าคือเป็นแหล่งในการอนุบาลสัตว์ทะเลนะคะ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ทะเลแล้ว อันที่สามคือบอกว่าเป็นช่วยช่วยจัดการนะคะ เรื่องวิกฤตอาหารนะ ความมั่นคงทางอาหารของโลกใบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าสัตว์ทะเลเนี่ยถือเป็นพืช หรือเป็นต้นไม้ที่อยู่ใต้น้ำที่โตเร็วมากเลยนะคะ ทำให้แบบพอคุณจะถึงแม้คุณจะ ดึงมันหนูเก็บเกี่ยวมันไปกินอาหารเป็นอาหารแล้วเนี่ยมันก็จะโตกลับมาทดแทนได้ค่อนข้างเร็วนะคะ คือเขาก็บอกว่าแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยป่าใต้ทะเลเนี่ย เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ของเป็นทางฝั่งทางฝั่งของออสเตรเลียเนี่ย ป่าสาหร่ายทะเลของออสเตรเลียเนี่ยมันสามารถเรียกว่าให้ชีวมวลนะคะในระดับที่มากกว่าการทำฟาร์มบนผืนดินนะคะ เช่นฟาร์มข้าวโพดอะไรเงี้ยสมมุตินะคะ ฟาร์มถั่วเหลืองเนี่ย เรียกว่าพื้นที่ในขณะในในระดับในขณะพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรเท่ากันเนี่ย ป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยสามารถผลิตชีวมวลได้มากกว่า สองถึงสิบเอ็ด เท่าเลยนะคะ ถ้าเทียบกับป่าบนบก เรียกว่า productivity เนี่ยสูงมากเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างนี้ค่ะ การเรื่องเรื่องสาหร่ายเนี่ยหรืออาหารเนี่ยจากสาหร่ายเนี่ยคิดว่าคนเอเชียคนคุ้นกันอยู่แล้วเนาะเราก็กินขนมสาหร่ายมีเถ้าแก่น้อยอะไรพวกนี้เนาะหรือแม้แต่อาหารญี่ปุ่นก็เป็นสาหร่ายพันธุ์ถูกไหมคนไทยจะคุ้นกับอาหารสาหร่ายทะเลแล้วก็คนญี่ปุ่นคนจีนด้วยแต่คนฝั่งเขาก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าสาหร่ายทะเลเนี่ย ถูกบริโภคอย่าง อย่างมากมายนะอย่างอย่างเป็นที่นิยมมากๆในเอเชียนะคะเป็นระดับเป็นหลายศตวรรษแล้วนะคะแต่ว่า ตลาดทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเพิ่งเริ่มจะทำตามตอนนี้เองเรียกว่าตะวันตกก็ตามหลังพวกเราอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็บอกว่าตอนนี้ในอังกฤษเนี่ยก็มี Cornish Seaweed Company นะคะที่จะเริ่มทำสลัดที่เกี่ยวมาจากที่เป็นสาหร่ายทะเลนะคะแล้วก็มี Marks and Spencer นะคะก็มีการทำ Coconut Seaweed นะคะ Crunch นะคะก็เป็นของว่างนะคะที่เป็นสาหร่ายทะเลผสมกับ มะพร้าวเหรอคือจะอร่อยไหม <laughs> แล้วก็แล้วก็เรียกว่ามีมีการแตกลายเป็น Kelp Burger นะคะที่ก็น่าจะเป็นอาหารกึ่งสุขภาพด้วยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะว่า เออมันน่าประหลาดใจมากเลยว่าเรามีหลักฐานที่บอกได้ว่าการ รับประทานสาหร่ายทะเลเนี่ย เป็นอาหารเนี่ยในครัวเรือนเนี่ยมีหลักฐานมาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ปีก่อนเลยนะที่มนุษย์เราเนี่ยกินสาหร่ายเป็นอาหาร แต่ก็น่าประหลาดใจที่ที่ปัจจุบันเนี่ยคนคนคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่กินสาหร่ายทะเล ทั้งที่จริงแล้วมันมีอยู่เยอะมากเลยนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องน่าสนใจนะคะ อันนี้คือส่วนที่สองนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากตรงที่เป็น อาหารให้มนุษย์แล้วนะคะ ที่เป็นข้อที่สามเนี่ย ข้อที่สี่เขาบอกว่าสาหร่ายทะเลเนี่ยจริงๆแล้วในบางพื้นที่เนี่ยก็ใช้เป็น อาหารสัตว์ด้วยนะคะ เช่นพวกปศุสัตว์บนบกอาหารให้อาหารไก่อาหารของหมูอาหารของวัวต่างๆนะ เพราะว่ามันให้มันให้เรียกว่า อะไรนะ คุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงกว่าพวกแบบ เอ่อข้าวโพดนะคะ หรือแม้แต่พวกถั่วเหลืองด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยสาหร่ายทะเลก็เป็นอาหารสัตว์ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยในเมื่อมันมีเหมือนสี่ส่วนที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วสำหรับการที่บริโภคสาหร่ายหรือการที่ป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยช่วยให้ประโยชน์นะคะ ก็คือช่วยลดช่วยกักเก็บคาร์บอนนะที่อาจต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ใต้ทะเลนะคะ เป็นอาหารของคนที่กินได้เลยโดยตรง คือเก็บจากทะเลมาแล้วกินได้เลย แล้วก็รวมทั้งเก็บมาแล้วเป็นอาหารให้ปศุสัตว์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เรียกมีสี่ด้าน แต่ตอนนี้ก็เหมือนเช็คเช่นทุกอย่างที่อยู่ใต้ทะเลปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ก็คือเรื่องของอุณหภูมิของทะเลที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของมลพิษ รวมทั้งเรื่องของการมีเรียกว่าสัตว์ต่างสายพันธุ์นะคะ ที่มันไม่ควรตรงนี้แต่มันก็มาอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นคนเอาสัตว์พวกนี้โผล่เข้ามาในพื้นที่ที่มันไม่ควรอยู่เป็นต้นนะคะ ที่เราจะเห็นว่าชอบไปเอาสัตว์ป่าจากต่างประเทศมาเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเบื่อก็ปล่อยมันทิ้งแหล่ง น้ำตามธรรมชาติเนี่ย อันนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของ invasive species ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็บอกว่าเป็นส่วนที่น่ากังวลนะคะ ที่จะต้องมีการอยากจะให้เรียกร้องให้มีการศึกษาวิจัยเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วป่าสาหร่ายทะเลเนี่ย มันได้รับการศึกษาวิจัยน้อยกว่าพวกปะการังเยอะมาก ซึ่งอันนี้ก็ก็จริงนะคะ ในหน้าในหน้าข่าวเนี่ยทางฝ้ายเนี่ยก็จะเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องปะการังฟอกขาว ปะการังที่ Great Barrier Reef มีปัญหานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาตลอด เพราะว่าอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นทำให้ปะการังตาย หรือว่าในไทยเราก็มีข่าวว่าปะการังโดนนักท่องเที่ยวเหยียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น แต่เขาก็บอกว่าทางที่จริงแล้วเนี่ย เอ่อ สาหร่ายทะเลเนี่ยก็สำคัญมากเลย แต่คนศึกษาน้อยนะ โดยเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย เรียกว่าแทบจะไม่เคยมีการทำแผนที่ป่าสาหร่ายทะเลเลยด้วยซ้ำนะ ทั้งที่จริงแล้วโครัลเนี่ยหรือว่าปะการังเนี่ยมีการทำอย่างเป็นระบบแล้วนะคะ เขาก็บอกส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือสิ่งที่มันทำให้มีการศึกษาน้อย หรือการทำแผนที่น้อยเนี่ยก็เพราะว่าตัวถ้าเทียบกับปะการังเนี่ยปะการังเนี่ยจะเจอในพื้นที่ที่ค่อนข้างมีมีอุณหภูมิอบอุ่นเนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เข้าถึงง่าย คือไม่ค่อยมีคลื่นกระแสน้ำไม่แรงนะคะ คนสามารถไปดำดูปะการังได้ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย Kelp หรือป่าสาหร่ายทะเลเนี่ยต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำเย็น คืออยู่ในโซนโซนที่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีเรียกว่ามีมีคลื่นใต้น้ำแรงๆอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นชายฝั่งที่ค่อนข้างเข้าถึงได้ยากนะของโลกใบนี้ เลยทำให้ถึงแม้อยากจะศึกษาแต่การจะเข้าไปดูมันเนี่ยก็อาจจะถึงชีวิตได้เช่นกัน ถ้าถ้าไม่ได้มีการเตรียมพร้อมที่ดีพอหรือว่าอากาศแย่เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าพยายามพึ่งพานะคะพวกแบบโดรนนะคะ พวกดาวเทียมก็ เอ ไอ ต่างๆเข้ามาช่วยในการ ศึกษาป่าสาหร่ายทะเล ซึ่งค่อนข้างเป็นความหวังส่วนหนึ่งเลยสำหรับมนุษยชาติในเรื่องของการลดโลกร้อน แล้วก็เป็นแหล่งอาหารในอนาคตนะที่ตอนนี้เราก็มีการดีเบตกันเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการที่จะไอ้เราควรจะกินเนื้ออยู่ไหม เราควรจะต้องมีอะไรมา จัดการเรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์หรือเปล่านะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยหรือหลายๆครั้งที่ไปอ่านเจอข่าวการถกเถียงเรื่องนี้ก็จะมีการบอกนะคะว่าการที่คุณจะมานั่งถ้าคุณอยากให้คนลดการบริโภคเนื้อจริงๆเนี่ยคุณจะมานั่งใช้แค่ศรัทธา แค่มีศรัทธาว่าคนทั่วไปจะตระหนักได้และมีการตัดสินใจเปลี่ยนเลิกกินเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นไปไม่ได้ คือภาครัฐต้องต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่ช่วยจูงใจให้คนเลิกกินเนื้อค่ะ เอาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดจะเอาอย่างนั้น ถ้าเกิดจะไปทางนั้นน่ะนะคะ ซึ่งมันไปได้ยากดังนั้นเนี่ยควรจะหา เอ่อ แหล่งอาหารที่มันมีคาร์บอนต่ำเนี่ยเผื่อไว้ แต่ก็ แต่ก็อาจจะไม่ใช่เอ่อเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากอยู่แล้ว ถ้าคนไม่ได้ถูกบีบบังคับให้ทำจริงๆ ขอบคุณที่ตาม SOS แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ